สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ตัวเตารีดนะครับ ตัวนี้เป็นเตารีดไอน้ำนะครับของ Philips นะครับ ของ Philips รุ่นนะครับ จี ซี เจ็ดหกสองศูนย์ นะครับ เตารีดไอน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับว่าในรูปแบบของตัวเตารีดนะมันองค์ประกอบมันมีอะไรมั่งนะครับ โทษครับ ในรูปแบบของเตารีดมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ คือองค์วงประกอบของวงจรน้ำนะครับ ในการใช้น้ำเพื่อมาทำให้เป็นไอน้ำในการพ่นไปที่ตัวผ้านะครับนี่แล้วก็วงจรการตัดต่ออุณหภูมิแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ตั้งแต่ตัวน้ำแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเตารีดของ Philips นะครับ เติมน้ำที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้งนะครับเขาเรียกแท้งบรรจุน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวนี้เพื่อเราเมื่อเราบรรจุน้ำแล้วนะครับ น้ำการไหลของน้ำนะเดี๋ยวผมขอยกตัวนี้ออกก่อนไอ้ตัวนี้เป็นเตารีดนะครับ ตัวฮีตเตอร์นะครับ รีดผ้านี่แหละครับ ออกไปก่อน เดี๋ยวเรามาไล่ตัวระบบน้ำกันนี่แหละครับ เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปนะครับ การไหลของน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การไหลของน้ำก็จะผ่านที่ตัวกรองไอ้ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับ ตัวกรองน้ำเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับกรองเข้ากรองออกได้ครับ คือส่วนมากก็ถ้าผมแนะนำก็ให้เป็นน้ำดื่มเลยแล้วกันนะครับ ให้น้ำดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องให้เป็นด่างนะครับ ตัวประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวกรองแล้วกัน ตัวกรองน้ำเดี๋ยวเรามาเรียนรู้การไหลของน้ำแล้วกันนะครับ เพื่อจะไปที่พ่นเป็นไอน้ำนะครับ เนี่ยน้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าน้ำในแท้งนะครับ มันก็จะไหลผ่านตรงนี้ ไปที่ตัวกรองที่เราพูดข้างต้นนะครับ แล้วก็ไหลออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านเซ็นเซอร์นะครับ จับตัวน้ำนะครับ ผ่านที่ตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มดูดน้ำแล้วก็ฉีดน้ำครับ เนี่ยฝั่งขาเข้านะครับ ฝั่งดูดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งดูด แล้วก็ปั๊มทำงานนะครับ ก็จะฉีดน้ำไปเนี่ยครับ เนี่ยไปตามเส้นนี้นะครับ แล้วก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมาที่ตัวเตารีดนี่แหละครับโอ้ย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 เดี๋ยวเก็บเอา เนี่ยครับ แล้วก็เวลาเรากดสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้มันก็สามารถทำให้ปั๊มทำงานนะครับ เนี่ยปั๊มตัวนี้ก็จะทำงานก็จะฉีดฟองออกมาตรงนี้นะครับ น้ำละอองน้ำออกมาตรงนี้ ผ่านฮีเตอร์ ผ่านความร้อนก็จะเป็นละอองน้ำนะครับ นี่ด้วยประมาณนี้นะครับ การไหลของน้ำนะครับ ที่เขาเรียกว่าเตารีดไอน้ำนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับของน้ำเดี๋ยวเราก็ต่อไปเลย ต่อที่ไปวงจรเลยแล้วกันวงจรของระบบไฟนะครับ ว่ามันทำฮีเตอร์ให้ร้อนให้เตารีดร้อน แล้วก็การตัดต่อยังไงประมาณนี้นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ เอาตั้งแต่เราเนี่ยครับไฟบ้านเรานี่นะครับ เราเสียบปลั๊กนะ ถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไป เดี๋ยวอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ นี่ไฟเลี้ยงนะครับ สายสี เนี่ยน้ำตาลกับสีฟ้าเนี่ยครับ ไฟเลี้ยงมาเลี้ยงที่บอร์ดนะครับ เลี้ยงที่บอร์ดแล้วก็ ไปเลี้ยงที่ตัว ตัวนี้รีเลย์นะครับ ตัวนี้รีเลย์ไปเลี้ยงที่ฮีตเตอร์นะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ มันจะไปตามสายเนี่ยครับ ไปเลี้ยงที่ฮีตเตอร์ เป็นคำสั่งของตัว ไอ ซี นะครับ ไอ ซี Microprocessor นี่แหละ ไอ ซี มันจะอยู่ข้างหลัง ฝั่งเนี้ย ส่วนฝั่งเนี้ยเป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดแล้วก็แสดงสถานะ Eco เนี่ยครับ ปุ่ม Eco ปุ่มแสดงสถานะเปิดปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมผมถอดไว้แล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นเปิดปิดเราเนี่ยครับ เปิดปิดการทำงานของเตารีด ส่วนนี้ Eco คือระบบประหยัดไฟ ส่วนตัวนี้แสดงแสดงสถานะคือ แสดงสถานะคือถ้ากรองมันตันหรือว่าการไหลของน้ำเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ จับการไหลเวียนของน้ำมาที่ที่ปั๊มนะครับ ถ้าไม่มีหรือว่ามันตันนะครับ ตัวนี้ก็จะจะแสดงเป็นสถานะไฟโชว์นะครับ เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า ตัวกรองนี้มันตันหรือระบบ ระบบของท่อมันตันประมาณนี้ นี่ เนี่ยไฟเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมกล่าวเบื้องต้นก็คือ รีเลย์ตัวนี้ไปเลี้ยงที่ตัวฮีตเตอร์นะครับเนี่ย ฮีตเตอร์ ส่วนเส้นนี้ เส้นนี้ที่ไปเลี้ยงปั๊มก็ตัวที่จะขับก็คือตัวไดไอตัวเขาเรียก opto นะครับชิป opto ก็ได้นะครับชิป opto คือฝั่งไดก็เป็นตัวไมโคร ไอ ซี นะครับไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ขับตัวนี้นะครับ ให้ปั๊มทำงาน ส่วนสี่เส้นเนี่ยครับสี่เส้นเนี้ย สี่เส้นนี้ สี่เส้นนี้ก็จะมาตามเส้นนี้นะครับเนี่ยไปเลี้ยงนะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ สวิตช์ปุ่มกด มันจะมีประมาณสามเส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งเป็นขั้วลบนะครับ เป็นสวิตช์แล้วเป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิของฮีตเตอร์ แล้วก็ เป็นเซ็นเซอร์ แอล อี ดี ในการแสดงผลนะครับเนี่ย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 หลอดเนี่ยแสดงผลเนี่ย แอล อี ดี ว่าจะพร้อมทำงานไม่ทำงานเมื่ออุณหภูมิมันได้มันก็จะหยุดกระพริบเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยนะไฟจะโชว์ตรงเนี้ย ด้วยการทำงานประมาณนี้ ถ้าเรารู้องค์ประกอบทุกอย่างแล้วเนี่ยการ เข้าไปถึงหน้างานแล้วก็ตรวจซ่อมมันก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราเข้าใจขั้นตอนมันนะครับโดยประมาณนี้นะครับ รูปแบบระระบบของน้ำแล้วก็ระบบของไฟฟ้าที่คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ถ้า อี พี ต่อไปก็จะจะมารีวิวว่าเครื่องนี้มันมีปัญหาตรงไหนถึงลูกค้าเอามาซ่อมด้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ